อืมพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มขี่ไปกินไปถนัดเหรอ
โหยโฟกัสถนัดซีเนี่ยฟิล์มเนี่ยเซียนเหมือนกันเรียนมานะโฟกัส ไม่ล่ะไม่ล่ะ
พี่ฟิล์มขับน่ากลัวจังอ่ะ
อืม
ไว้ใจได้ไหมเนี่ย
ใจได้สิโอ้โห
โอ้ยพี่ฟิล์มค่อยๆขับนะ พี่ฟิล์มลองปล่อยสองมือเซ
โอ้ยปล่อยสองมือเหรอนี่กระท้าฟิล์มอยู่เนี่ย
เอาก็ใช่สิพี่ฟิล์มทำได้หรือเปล่า
ตอนเด็กฟิล์มเคยทำอยู่นั้นฟิล์มทำให้ดูนะหนึ่ง
เออลองทำลองทำทำไม่ได้หรอก
สองสาม นี่ไง
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป เป็นคลิปที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
พี่ฟิ
อุ้ย
ล์ม
อะไรตกใจหมดเลยเสียงดังโฟกัส
พี่ฟิล์มรู้ไหมเนี่ยว่าโฟกัสอะหาพี่ฟิล์มตั้งนานเลยเนี่ยมันนั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ตกใจ โอ้ยฟิล์มมานั่งเล่นเกมแถวนี้ดิเปลี่ยนบรรยากาศซะหน่อยใช่
นั่งเล่นเกมเหรอ อ๋อเหรอโฟกัสก็หาตั้งนานอากาศก็ร้อนร้อนพี่ฟิล์ม
อากาศกำลังดีเลย มันก็ก็ก็ร้อนนะ
ไหนดูซิทำอะไรอยู่เล่นเกมเหรอพี่ฟิล์ม
<laughs> เออนี่เป็นไง
เออ อืมพี่ฟิล์มอากาศร้อนๆแบบเนี้ยโฟกัสว่าเราไปหาอะไรเย็นๆกินกันไหม
เออก็ดีนะโฟกัส
อืม
ฟิล์มกำลังอยากกินอะไรอยู่พอดีเลย
อืม
ว่าแต่กินอะไรดีอะ
อืมเอาไอติมไหมเย็นๆเลย
ไอติมเออก็ดีก็ดีก็ดีไปไปไป
อืมไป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 เราไปซื้อไอติมกินกันดีกว่า ไปเร็วไปเร็ว
เอาจักรยานมาด้วย
เอาจักรยานไปด้วยกัน
เอ้ย
โอ้
เอ้ย
เอ
เออโหยก็ไม่ได้ไปแล้วโฟกัส
อ ขี่เลย อ่ะโฟกัสไปด้วย
อ่ะไปพร้อม
ไปเลย โอ้ยร้อนร้อน
ไปไป มาถึงแล้วโฟกัสโอ้
แล้วก็ได้พิมพ์ค่ะ
ไปไป
ไหนไปดู
เอาเงินมาปะเนี่ย
เอามาเอามา
โอเคโอเค จอยกันนี่เกี่ยวปะ
แรงแรง
ไป ฮึโอ้ ไป
อ่าไป
นี่
พี่บุกันได้ไอติมมาแล้วนะ
ฉันก็ได้มาแล้วกินหน่อยดิ
อืม
อืมแซ่บ
อืมอร่อยมาก
ไปเป็นว่านะเราขี่ไปกินไปดีกว่า
ได้สิพี่เฟรม
มา เนี่ยนะ โอเคขึ้นมาขึ้นมา เออ
ไป
อืม
เอ้ยรอเลยรอเลยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอเลย
ไปได้โอ้โหมาเออ
ไป
ไปได้นะโฟกัส
อืมอืมพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มขี่ไปกินไปถนัดเหรอ
โหยโฟกัสถนัดสิเนี่ยฟิล์มเนี่ยเซียนเหมือนกันเรียนมานะโฟกัส ไม่ล่ะไม่ล่ะ
พี่ฟิล์มขับน่ากลัวจังอ่ะ
อืม
ไว้ใจได้ไหมเนี่ย
เข้าใจได้สิโอ้โห
โอ้ยโอ้ยพี่ฟิล์มค่อยๆขับนะ
เออ
อืมนี่พี่ฟิล์มโฟกัสกินไอติมหมดแล้วนะหมดยังของพี่ฟิล์มอ่ะ
ฮะ ของฟิล์มเหรอ นี่ไงนี่อ
โอ้หมดืแล้วเหรอ
ม หมดแล้ว
โคตรเท่เลยพี่ฟิล์ม
มันกลับไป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 กินไปไง
อ๋อไปไปกินไปเหรออืมพี่ฟิล์ม
ว่าไงโฟกัสหื
อืมพี่ฟิล์มเมื่อกี้พี่ฟิล์มกินไอติมแล้วพี่ฟิล์มขี่มือเดียวใช่ไหม
ใช่เนี่ย
งั้นถ้าพี่ฟิล์มแน่จริงพี่ฟิล์มลองปล่อยสองมือส
โอ้ยปล่อิยสองมือเหรอนี่โฟกัสท้าฟิล์มอยู่เนี่ย
เอาก็ใช่สิพี่ฟิล์มทำได้หรือเปล่า
ตอนเด็กฟิล์มเคยทำอยู่นะฟิล์มทำให้ดูนะหนึ่ง
เออลองทำลองทำทำไม่ได้หรอก
สองสาม นี่ไง อ๋อ อ๋อ
โอ้ย
โอ้ยแขนกระแทกเฮ้ยโฟกัสก็ไปไหนอะ
โอ้
เอ้า
โอ้ย เป็นไงบ้าง เจ็บปะเนี่ยพี่ฟิล์ม
หัวฟาดไหมเนี่ย
โอ้ฟาดตึกมือ
เป็นไงโฟกัสพิมพ์ปล่อยสองมือเก่งไหม
พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มเมื่อกี้แขนโฟกัสลงแรงจัดเลยอะ
เจ็บ โอ้ยพิมพ์ก็เหมือนกันเนี่ยเป็นอะไรมากไหมเนี่ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย อืม
แต่จะว่าไปพี่ฟิล์มก็เก่งเหมือนกันเนี่ย
ธรรมดาโฟกัสเก่งที่ไหนเรา ล้มเจ็บแทบแย่เนี่ยโฟกัสท้าฟิล์มความผิดโฟกัสนะ โอเคไหม
เออก็ได้
อ้าว
โอ้ก็โฟกัสไม่คิดนี่ว่าพี่จะทำอ่ะโอ๊ยพี่ดูดิ
แต่ฟิล์มว่านะทางที่ดีนะโฟกัสฟิล์มว่าเราขี่กันดีๆดีกว่าเนี่ยโอ้ยไม่น่าปล่อยสองมือเลย
น่าจะพี่ฟิล์ม
มือเดียวก็ไม่ควรนะโฟกัสความจริงอ่ะ
อืมโอ้ย
โอ้ย
เจ็บป่ะพี่ฟิล์มเอาจริงๆนะถ้าเราอ่ะขับกันดีๆตั้งแต่แรกอ่ะมันก็ไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรอกพี่ฟิล์ม
เออโทษทีโทษทีฟิล์มก็อยากนี้ไง
พี่ฟิล์ม
กัดท้าฮะ
ก็ว่าเรากลับบ้านไปทำแผลกันดีกว่าพี่ฟิล์ม
อ่ะยังขี่ไม่ไหวแล้วโฟกัสเข็นไปแล้วกันจักรยานเนี่ย
โอเคโอเค
โอ้ย โอ้ย ไป เดินกลับบ้านดีกว่าโฟกัส
เจ็บไหมพี่ฟิล์ม
มันก็เจ็บเหมือนกันเนี่ย
เจ็บขาด้วยอ่ะ
โอ้ยมันก็เจ็บ สักรอบไหมโฟกัสเฮ้ย
โอ้ย กลับมาทำแผลค่อยดีขึ้นหน่อยโฟกัส โอ้ยปวดข้อมืออยู่เลย
โอ้ยโอ้ยพี่ฟิล์ม
เจ็บเข่าเจ็บศอกเจ็บอะไรทุกอย่างแล้ว
เจ็บมากเลยอะ แต่พี่ฟิล์มโฟกัสว่านะครั้งเนี้ยโฟกัสอะเข็ดแล้วอะโฟกัสโอ๊ย
โอ้ฟิล์มก็เข็ดเหมือนกัน
แขนก็เจ็บแล้วเนี่ย
ทีหลังฟิล์มจะไม่ขี่อย่างนี้แล้วเนี่ย
น่าชื่อพี่ฟิล์ม
หาเรื่องเจ็บตัวชัดๆเลย
แล้วเพื่อนๆนะคะอย่าไปขี่จักรยานแบบนี้กันนะคะเวลาขี่จักรยานเนี่ยอย่าปล่อยมือเด็ดขาดเลยนะคะอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบพวกเราก็ได้นะคะอย่าไปทำตามกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่
โอ๊ย
อย่าประมาทนะทุกคน อุบัติเหตุเนี่ยจะเกิดขึ้นตอนไหนก็ไม่รู้
ใช่โอ๊ย
โอ้ย เจ็บแขน
พี่ฟิล์ม
อืมฟิล์มพักอยู่แถวนี้ก่อนแล้วกันไม่เดินไปไหนละ
เหมือนกัน
ปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลยเนี่ย โอ้ย
ขอนอนก่อนนะพี่ฟิล์ม
เออฝันดี
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้
ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรพูดถึงความในใจที่มีต่อ เธอ
Thank you for having นะ
อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ
ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน so much thank you very so much thank you very so much oh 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 Knock on the door จะเปิดประตูหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถาม เธอเป็นคำตอบนั้นทุกๆข้อความ และจะให้ความรัก